อ้าวสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ <laughs> ช่างศักดิ์ครับอ่า
สวัสดีครับ
ครับผม
นี่น้องยอดนะครับผม วันนี้หนุ่มรูปหล่อ มาเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับผมนี่
สปอนเซอร์
นี่วันนี้ทีมงานของเราจะจุเนื้อนะครับผม ออกจากค่ำๆหน่อย
มีสปอนเซอร์เลยมีเบียร์
ก็
เป็นเบียร์
<laughs> วันนี้ ออกมาแบบนอกๆบ้านนอกบ้านนอกนะครับดูดูสถานที่นะครับผมก็มืดๆนะครับผมแล้วดูนะครับผม เป็นบ้านนอกบ้านนอกนะครับผม นี่โอ่ง
อันนี้
เห็นไหมครับผมโอ่งข้างบ้านนอกอ่าพี่เล็กครับผมอ่า
นะ
กินบักขามบ่บักขาม
อ่าบักขาม
บักขามเปียก
อืม ตอนแรก
มาเด้อมาเด้อครับ
ช่างศักดิ์หั่นนะครับผม น้องเขาบอกว่าใหญ่เกิน <laughs> หนาหนาเกินนะครับผม
เออกะว่าคำเดียวรู้เรื่องเนี่ย
นี่ เออ
ใหญ่
เน้นเน้น เน้นๆเลยครับ
นั่นลวกเหรออันลวกเหรอ
มัน
อันลวก
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้มน้ำอยู่
ย่างย่างกับต้ม
ฮะ
ย่างกับต้ม
นี่สองคนปรึกษากันนะครับผม เนื้อที่เหลือก็จะย่างหรือจะต้มนะครับผม
นู่นอยู่นู่นแล้วย่าง
บางแล้ว
ช่างศักดิ์มีมีมีอันนั้นไหม
ครับ มีอะไร
มีอะไรนะมีตับมี
มีมีมี
มีอยู่หายหมดแล้วนี่อยู่ข้างล่างนี่
อ๋อยังมีตับนะครับผมเนี่ยโอ้โหนี่
อยู่ข้างล่างนี่
นี่โอ้โห
นี่พอดีเลย
นี่ ตับนะครับนี่ เดี๋ยวจะซอยจุกันนะครับ
เราจะปรุงนี่ก่อน
อ่า
ปรุงตัวนี้แล้วเหลือ
เดี๋ยวทำน้ำจิ้มเดี๋ยว
ใส่ไว้หมดแล้วรอแค่
เนื้ออะไรนี่
ใส่เพี้ยต้ม
ใส่ดีด้วย
เดี๋ยวเราไปกินกันตรงนู้นนะครับผม
มึงไปถ่ายตรงนู้นได้มั้ย
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับนี่
อะไร
น้องๆเขาก็ มาร่วมแจมด้วยนะครับ ออกจากมืดๆเลยเด้อครับผม ก็พี่เล็กก็ต้มน้ำนะครับผมเดี๋ยว มีต้มด้วยนะครับผม
ไม่ต้มไหน
นี่อันนี้เพี้ยนะครับผมก่อนจะทำน้ำจิ้มเดี๋ยวเอาเพี้ยต้มให้มันสุกก่อนนะครับ นี่ปิดฝาไว้ วันนี้มาสไตล์บ้านนอกบ้านนอกนะครับผม
ทำเหมือนตัวเองในเมืองแล้ว
<laughs> นี่
ทำเหมือนตัวเองอยู่ในเมืองแล้ว
แฟนแฟนน้องยอด
แก้วไทยแก้วกระดอน
นี่เฮ้ยอาย <laughs> โอเคเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมานั่งกินด้วยกันนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับอีกแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ
เออนู่นนู่นใช้นู่น
เมื่อกี้ก็ทักทายกันนะครับผมกับน้องๆเขา ยังไม่ครบคนนะครับน้องโบ๊ทก้มหน้าก้มตาน้องโบ๊ททักทายหน่อยครับนั่น เดี๋ยวเรามากิน จุเนื้อด้วยกันนะครับผมวันนี้ น้องยอดเขาได้เนื้อมานะครับผม เดี๋ยวเรามากินด้วยกัน อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ นี่ สูตรน้ำจิ้มพี่เล็กนะครับผม ก็ใครที่ชอบ กินจุนะครับผม
อำลำเลยแหละวันนี้
ก็ จะรู้นะครับผมว่า น้ำจิ้มนี่ทำแบบไหนบ้างนะครับผมอันนี้ก็คือเพี้ยนี่แกตัดแล้วก็ เอาลงไป แช่ไปก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวแกจะรีดนะครับผม
มันมีมันมีน้อยมันมีน้อย
มันมีน้อยของดีมีน้อยครับผม ก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับผม
มีสูตรของแท้
แล้วแต่ความชอบของใครนะครับผม
ของแท้ของแท้
อืม <laughs>
นี่นะครับวิธีการรีดนะครับ <laughs> ถนัดถนัดรีดครับ
หมดแล้วล่ะ
อันนี้ผักก็ล้างเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวหั่นนะครับผมต้นหอมผักชี
แล้ว น้ำมะนาว
เนี่ยเดี๋ยวคมใส่มะนาว
เออ
เอาบอก
บ้าไปแล้ว
รู้เหรอ
<laughs> โอเคเดี๋ยวพี่เล็ก ทำน้ำจิ้มเสร็จก็
เอาชิม
เดี๋ยวชิมนะครับผม
ทานหรอ
ใส่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามาเด้อครับพี่น้อง
ลองซิมเบิ้งขาดเลยยังจิ้ม
ซิมเบิ้งซิมเบิ้ง นี่ ตับหวานตับหวาน
เออตับหวานนะครับผม
มาเด้อครับมาเด้อ
อันนี้
นี่
ตุ้ยตุ้ยเอ
โอ้หนูเฮีย
อโอ้นั่นนั่นหก
เฮียเฮียเฮีย
<laughs> มันเฮียมันเฮียนะครับผม นี่เออ อืม เป็นไง
โอเคโอเคพี่พอแล้ว
อ๋อสุดยอดนะครับผม
ครับพี่น้อง
อ่ะอ่าพี่เล็กนะครับผม อือหือทีนี้ตาผมมั่งตาผมมั่ง เขากินตับ เขากินตับกันนะ
อ่ะ อ่ะ
ผมก็จะตับด้วย ตับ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 
นี่เลยตับตับ จิ้มแล้วครับ
สุดยอดครับ
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนี่พี่
เพีย ใส่เพีย
ใส่เพียว มาเด้อมาเด้อครับพี่น้อง
เออ
สดๆครับ
คลิปนี้นะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมสำหรับท่านที่ไม่ชอบกินดิบนะครับผม อันนี้คือเป็น วิถีชีวิตการกินของคนอีสานนะครับผมไม่ว่าจะภาคเหนือภาคอีสานนะผมเขาจะกินแบบนี้นะครับผมมานานละ นะครับผม ก็ถ้าไม่ชอบก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ หัวนี้ขมๆเลยนะครับนี่ เนี่ยไส้มันนะครับผมเนี่ย
ตุ่ม
เอ้ยนี่ขมๆเลยครับเพี้ยนะครับผมเนี่ย
อำลำเลยนะ
อำลำเลยล่ะอืม เอ้ย
โอ้โห อร่อยอร่อยอะไม่ไม่รู้อะครับเหงื่อแตกอะครับ
อันนี้ อันนี้แค่ไปนี้เลย
<laughs> นั่นแหละ
อำลำ
อำลำเลยใช่ไหมครับ
อืม
มาเด้อมาเด้อครับพี่น้อง
อืม
กินหลายเสียบหลายครับ กินน้อยก็เสียบน้อยแหละครับ
อืม
บอกกินกับว่าแซ่บ
อืมบ่กินกับบ่เสียบเลยครับ
น้ำจิ้มทำน้อยไปเนาะ
มันมันอันนี้มันน้อย ทำเยอะไม่ได้รสชาติเพี้ยน
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวต่อไปก็
อ่ะโอเคเดี๋ยว
รอต้มครับต้มแซ่บต้มแซ่บครับ
อันนี้เดี๋ยวไปนั่งกินกันข้างหน้า
เนาะ ครับผม
เนาะโอเคครับ
ครับครับผม
โอเคครับเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
จุ แจว
แจ่วนะครับผม
มีของแถมมาล่านะ
นี่เนื้อซอยเรา
นี่
<laughs> เนื้อซอยเรานะครับเต็มกระมังเลยครับจะกินหมดไหม
นี่นี่
เออมาเป็น
นี่นี่อะไร
หมา
อันนี้
มาล่า
นี่ น้องยอดเขาก็ เอามาอีกนะครับผมหมาล่านะครับผม หอม สุดยอด อ่ะ มาครับมาครับมากินด้วยกันนะครับ
เป็นตัว
อ่ะ อ่ะอ่ะลุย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 
โชว์ก่อนกินโชว์ก่อน เอาเลยเลยครับ
ต้องต้องต้องเชือดก่อนนะ
อืมอืมไม่ต้องเชือด เอาเลยเอาเลย
เอา ลองก่อนอ่ะ
ก่อนเลย
เอาก่อนเลย
โอ้โหเนื้อตอนแรกก็หนานะครับผมตอนนี้ก็
ก่อนนะ
บางลงนิดหน่อยนะครับ <laughs> บางลงนิดหน่อยนะครับ
พอพอดีคำเนาะ
โอ้ย นี่ครับผมนี่ อือ
ใกล้ๆสิ
นี่
แถมสีสันให้นิดนึงครับ ลุงแกชอบ
ผมอำลำ อืม
ผมลองมาล่ากันเด้อ
สุดยอด
ก่อนเลยนะ มันอร่อย
ต้นหอมน่าจะเข้ากันนะครับ
ว่ามันอร่อย ว่ามันอร่อย อ่านี่นะครับ
ก็เอาตรงตรงปั๊ม
อืม
ถ้าอร่อยต้องเป็นเจ้าไฟแดงติดไฟแดง
ตัวไหน
ติดไฟแดง
โอเค
ติดร้านเคอยู่ฝั่งนี้
ร้านเค
ไปนู่นเลยเหรอ ถ้าอร่อยตรงนั้น เอา เอาเริ่มก่อนเลย
จัดไปจัดไป
ก่อนเลย
ขอเน้นผักกันเด้อ
โอ้ สุดยอด อ่ะเสียยอดจัดเลย
เลย เดี๋ยว
ชิ้นหนาๆชิ้นหนาๆ
เอานี่เลยว่ะ น้ำพริกอะไร
อร่อยดีมีประโยชน์คือประโยชน์คือกระเทียมนะครับผม กระเทียมก็มีประโยชน์นะครับผม
ครับผม
พริกสดก็มีประโยชน์นะครับผม
โหระพา
แต่อย่ากินเยอะแค่นั้นเองครับผมกินพอให้มัน
มัน
เป็นยา
เผ็ดมันเพี้ยมันเนี่ย มันต้องได้เพี้ยมันเยอะนะ
นอนมันต้องเพี้ยเยอะพอดีเพี้ยมันน้อยไปหน่อยครับผม
ไม่ได้ใส่ดีป่ะ
ใช่แต่อยากผมกินในนี้เลย
ใส่ใส่
ทำไมมันขมอ่ะไหน ลอง
จัดเลย อือ
ใช่บ่นี่
ใจเพี้ยมัน หืม นี่นี่สติกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วบอกหมดแล้ว
เดี๋ยวนิดเดียว นิดเดียวครับ
มา แข็ง
นี่ ทั้งเนื้อทั้งตับเลยนะครับพี่น้อง
พี่โบ๊ทซื้อมา
ทั้งเนื้อทั้งตับเลย
เอามัดเชือกด้วยมันมีเชือกไหมเนี่ย เชือกเลย
มันมัดอยู่เนี่ยที่มันมัดแต่มันมันน้อย
ไม่ผมคิดว่าไปมันมัดอะไรหรือเปล่า
เอา ก็มัดเชือกดิ
ไม่ไม่ไม่มัดเชือกมัน
มันม้วนเอาป่ะ
อืม
ม้วนเอาเปล่า
ม้วนม้วนเอา
ไม่เคยกินเลยไง
ล่อไปทั้งเชือกเหรอ
เพี้ย
ถ้ามีเชือกเข้าไปทั้งเชือก
เพี้ยเขาจะมัดเชือกไว้นะครับ
ไม่ไม่
โอ้
ทางนี้กินหมดทั้งเชือกทั้ง
เรา
ถ้าถ้าเป็นยังยืดอยู่ยาวเลย
ล่อจนล่อจนเชือกเลย
มัดธรรมดาม้วนม้วนมัดอันนี้เอา
นี่ไงนี่ไง
มัดม้วนธรรมดา
ไปแล้วชิ้นหนึ่งที่นี่ ชิ้นหนึ่ง ต้มเปื่อยแล้ว
ไม่ถ้าได้ได้เพี้ยเยอะต้มต้องต้มเพี้ยนี่ก่อน ครับเป็นที่บ้านที่หนองคายอ่ะ
อ่าครับท่านผู้นำ
หกทุ่มเนี่ย
ใจเย็นๆ
โดดเอาเอาแบบกินไม่ได้แล้ว
เราไปซื้อมาจากเคียงเนื้อมาเนี่ยบูมบูมนี่เลย
ใจเย็น
คำแล้วพี่คำ
เพราะเคียงมันอยู่ข้างบ้าน
ๆอย่ากินตอนท้องว่างนะครับผมอย่ากินตอนท้องว่างเด็ดขาด
ของแท้ของแท้ อันนี้ของแท้
อยากกินเลยเม็ดเดียว
อย่าลืมนะครับฝากช่องด้วยนะครับ
น้ำเก๊กฮวยก่อนเก๊กฮวยเม็ด
ทีมงานอย่าเสียใจ
เหลือเม็ดเดียวเอง
นี่สองชิ้นแล้วนะครับผมนี่สองตอน คมๆนะครับผม
นี่อะไร นี่นั่นนะไอ้อะไรนะ ตำหอยอ่ะ มานี่
มามามา จุ
พี่ดอนตำหอย นี่เอาตำหอยครับทุกคน
มามา
ตำหอย ตำหอย
มามา
ไม่ไม่ผมเลิกแล้วครับไม่เอา
ไม่จุจุ
อืมผมไม่จุ๊บไม่จึ๊บแล้วครับ
เนื้อดิบ อืม
ผมเลิกจุ๊บเลิกจึ๊บแล้ว
แล้วมาล่าบอก
เพิ่งกินข้าวมาครับผมมากินน้ำเฉยๆหิวน้ำ
กินน้ำมั้งเหรอ
เสียบอลมานะครับวันนี้ แต่ไม่กล้าโชว์ กลัวสาวๆเห็นแล้วติดใจอย่างเงี้ยอะไรนะครับผม
อย่าอย่าอย่า
อันนี้ตำหอยนะครับผม ป๋ายอด น้องยอดพี่ยอดหรือ นี่นะครับ
ทำโตๆเลย
มันมันน่ากินนะครับเนี่ย
ไม่หกไม่หยดไม่ใช่ผู้นำ
ใช้ตับอ่ะ ใช้ตับอยู่ไหน ตับไปทางใดเหมือน
เนี่ยตับข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
นี่นี่ฝั่งนี้ นั่นแหละ
เขาอยากกินตับ
ลูกโดดด้วย
ดึกๆก็ตับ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 นะครับ
สอง แต่ถ้าสดๆแต่ต้นมันไม่เผ็ด
ลอง อันนี้เนื้อหมูนะครับ ที่เขาบอกว่าหมาล่าหมาล่าไม่ใช่เนื้อหมานะครับ
เดี๋ยววัว
เนื้อวัว
อ๋อเนื้อวัวนะครับ
ใช่
เนื้อวัว
เป็นไงบ้าง หอมไหม
หอม
หอม
หอม สุดยอด แต่ตอนนี้ เผ็ด ช้อนตก อย่าลืมนะครับผม ฝากช่องด้วยนะครับ
ช่องอะไร
ท่านใดที่เข้า
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่องไหน
ตรงไหนไอทีวีเปล่า
มาชมมาดูนะครับผมพิมพ์เข้าไปเลยนะครับทีมงานอย่าเสียใจนะครับผม
ช่างดอน
อันนี้อันนี้สดสดจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
โอ้ยนี่พี่กินหนูนี่
เฮ้ยอันนี้ไม่ค่อยเผ็ด
พี่เล็กเอาเอาพริกขี้หนู มาอีกนะครับผม
เฮ้ยมันไม่ค่อยเผ็ดหรอก
ใส่บอ่
ใช จะโกหกทำไมโต
นี่
ไม่โกหกหรอก เรื่องจริง มันไม่เผ็ด
มาเด้อมาเด้อครับผม ทั้งฝั่งลาวนะครับฝั่งลาวน่าจะชอบนะครับผม เนี่ยจุเนื้อ ส่วนฝั่งอเมริกาหรือว่า อ่ายุโรปนะครับผม
มาจากไหนอ่ะ
ไปไกลไปไกลพี่ ไปไกลก่อน
ถ้าชอบก็มากินด้วยกันครับผมแต่ถ้าไม่ชอบก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ขอกินพริกไม่เผ็ดหน่อยสิ
ไม่เผ็ด สู้อันแดงไม่ได้
เดี๋ยวกินอีกสักหน่อยนะครับผม เพราะตอนนี้เริ่ม <laughs> มัน มันเผ็ดครับ
เผ็ดน้อยกว่าอันแดง
แดงแดงมาแดงร้อน
น่ะ น่ะแดงเผ็ดร้อนเลยนี่มันมันค่อยๆซึมซึม
เห็นไหม
เวลาเขากิน อ่า น้ำมีแอลกอฮอล์นะครับเขาจะชนแก้วกัน เดี๋ยวพวกผมจะก่อนลานะครับผม เราจะจุเนื้อชนกันนะครับผม
ดูดู
โอ้มีชนอีก
นี่คำโตๆด้วย
อืม ชนจุเนื้อคำโตๆเลยครับผมคำโตๆมาลุ้นกันนะครับผม ใครใครจะเคี้ยวหมดนะ
ต้องลุ้นต้องลุ้นเลย
โอเคนะครับผม ฝากด้วยนะครับผม มามาทุกคน
ผมเอาเป็นตับได้ไหม
แล้วนั่นแหละ
นั่นแหละ
ได้ได้ต้องเปิดเพราะตับมันอยู่ข้างล่าง
ใครจะเอาเนื้อใครจะเอาตับเอาเอาเลยเดี๋ยวเราจะจุกัน
นะ
แบบชนกันนะ
อ่ะตับไปไหนละ
อืม
โควิดชนได้ใช่ไหมตับหายหมดเลย
ตับข้างล่างตับเยอะอยู่นะนี่นี่ตับตอนนี้
อืม อ่ะ อ่ะ
ตับมาตับมา
นี่ชิ้นชิ้นหนานะครับผมเห็นเล็กๆเงี้ยหนาหนาเตอะเลยนะครับผม
ดูคนหั่นมา
คนหั่นก็หุ่นก็อย่างหนา
โอ้ หั่นยางโหดอ่ะอันนี้ขนาดซอยบาง
หนานะนี่
เอา
แล้วนี่
ซอยซอยบางกันนี่
เอามา
ซอยบางแล้วยัง
ยังมีลูกหนาด้วย
เอามาชนกันชนกันเรามาชนจุกันนะครับผม
นี่บางนะดูบางนะนี่ยังใหญ่อะตัว
อืม อืม อ่าอ่า
เดี๋ยวใส่พริกก่อน
อ่า
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เดี๋ยวตุ้ยก่อนตุ้ย
ใส่พริกก่อน
น้ำจิ้ม
มาแล้วผมนั่งอยู่บ้านแล้ว
อ่ะ
ตุยแล้วตุยอีก
อ่ะอ่ะ
อ่า
อ่ะอ่ะชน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 
อ่า
นั่งอยู่บ้าน
เดี๋ยวสิ
ชนเอาเนื้ออ่ะชนชน
ยัง
อ่า
โดน
ชนชนอ่ะ
มีชนเนื้ออีก
โน่หล่นมาเลย
อ่ะ หล่นนะ เอา อือหือ
ยอดแล้วครับ แต่ช่วงนี้แจ่วมันน้อยหน่อยเพราะว่า
ทุกคนมาแล้วบอก
เพี้ย มีมีมี ตะคุกใจเย็น
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม
เดี๋ยวนี่ให้
ฝากขอบคุณท่านใดที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับผมฝาก
เดี๋ยวน้ำเก๊กฮวยก่อน
ติดตามด้วยนะครับผม ครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
อ่าทุกคนครับ
นะครับผม
บ๊ายบาย